สวัสดีค่ะ kirari tv ค่ะ วันนี้แป้งหยิบนำเอาสกินแคร์นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ทดลองใช้อยู่มาประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วล่ะ ก็เอามาแนะนำให้ได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือ แตน eye cream นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Hada Labo นะคะ จากประเทศญี่ปุ่นเลย Hada Labo รุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือ Hada Labo Super Hyaluronic Acid Moisturizing Eye Cream นะคะ ชื่อแอบยาว จะเป็น eye cream รุ่นใหม่ล่าสุดของ Hada Labo นะคะ เน้นอะไร แน่นอน Hada Labo เน้นเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ก็คือความชุ่มชื้นเนี่ย อันนี้คือจัดมาแน่นมากค่ะ เขาจะมีส่วนผสมสามอย่างนะคะ ที่เป็นตัวเด่นของเขานะคะ เนี่ยเขาจะเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ก็ก็จะมี Hyaluronic Acid Nano Hyaluronic Acid Super Hyaluronic Acid นะคะ นั่นก็คือ กรดไฮยาลูรอนนะคะ ในแบบต่างๆนะคะ ทั้งอนุภาคปกตินะคะ อนุภาคเล็กนะคะ มันก็จะช่วยบำรุงให้ผิวรอบดวงตาของเราในชุ่มชื้นนะคะ เมื่อผิวชุ่มชื้นจะเกิดอะไรขึ้น ริ้วรอยก็จะไม่มานะคะ ริ้วรอยที่มีก็จะดูจางลงนะคะ แล้วก็ดูตื้นขึ้นนะคะ สำหรับความหมองคล้ำเนี่ย ก็สามารถช่วยได้นะ เมื่อเราบำรุงกันเป็นประจำนะคะ แล้วก็ เอ่อเรื่องหนึ่งที่เขาเน้นมากเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก ผิวรอบดวงตาเนี่ยมันก็ยิ่งแพ้ง่ายเป็นพิเศษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาเน้นเลยค่ะว่าจะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ น้ำหอม สี แล้วก็พวกน้ำแร่ คือเป็นส่วนผสมหลักๆที่คนหลายคนเนี่ยแพ้กันนะคะ อันนี้ก็คือจะไม่ผสมนะคะ ก็สำหรับตัวแพคเกจจิ้งนะคะของเขาก็จะเป็นลักษณะเอ่อ เป็นขวดหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ก็ บีบออกมา อันนี้ต้องบีบเยอะให้ดูนะคะ ก็มันจะเป็นเนื้อครีม ที่ซึมไวมากเลยค่ะ ก็คือมันจะไม่ไปรบกวนพวกเมคอัพอะไรต่างๆของเรานะคะ ก็คือซึมไว แล้วก็เมื่อทาแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่าผิวตรงบริเวณที่เราทาเนี่ย มันชุ่มชื้นขึ้นเลยนะคะ ก็อันนี้ work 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 อยู่นะคะ สำหรับคนที่อันนี้ส่วนตัวบางคิดว่าเหมาะกับคนที่ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหนักๆนะคะ แบบเออถ้าเป็นคุณระดับคุณแม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณ สี่สิบ เนี่ยเออคิดว่าน่าจะต้องใช้ eye serum ร่วมด้วยนะคะสำหรับตัว eye cream ตัวนี้นะคะ มันจะเน้นความชุ่มชื้น คือส่วนตัวคิดว่าเหมาะกับน้องๆนะคะ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนทำงานนะคะ ก็คือคนที่ต้องการบำรุงรอบดวงตา หรือว่าคนที่เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เนี่ยคิดว่าโอเคทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการทา eye cream เนี่ย หลายคนยังทากันผิดอยู่นะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ชมว่าทา eye cream ยังไงไม่ทำให้เกิดริ้วรอยรอบดวงตานะคะ ก็ เทคนิคการทาเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็บีบ eye cream ลงที่หลังมือค่ะ ใช้ประมาณเม็ดถั่วเขียวค่ะ แล้วก็ค่อยๆแตะ eye cream บริเวณใต้ตาก่อน โดยเว้นระยะอย่าให้ชิดขอบตานะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ย ค่อยๆกดเกลี่ยเบาๆค่ะ สำหรับเปลือกตาบนเราใช้ปริมาณครีมเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แตะบริเวณกลางเปลือกตาจนถึงเปลือกตาด้านบนค่ะ ค่อยๆกดให้ครีมเนี่ยซึมลงไป ถ้าใช้เยอะเกินไปเนี่ยเปลือกตาอาจจะบวมได้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว eye cream นะคะที่บอกได้ว่าเน้นความชุ่มชื้นแบบสุดๆนะคะ ก็สำหรับคนที่มีปัญหารอบดวงตานะคะ ก็แนะนำควรอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องใช้นะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ไม่เกิดปัญหานะคะ น้องๆนักนักเรียนนักศึกษาอะไรนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้มันไม่ได้แรงเกินไปนะคะ ก็คืออ่อนโยนต่อผิวนะคะ ไม่ทำให้เกิดเป็นตุ่มหรือว่าระคายเคืองอะไรนะคะ ก็ลองดูค่ะราคาไม่แพงด้วยหาซื้อง่ายนะคะสำหรับวันนี้ kirari tv ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย